ครับ สวัสดีครับ ต่อสีทองยศขาครับ มาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้ รถเข้าใหม่ครับ1คัน เป็น10ล้อซีรีส์500เครื่อง210แรง JO8 ครับ เปลี่ยนหัวใหม่ เครื่องใหม่ครับ หัวเครื่องญี่ปุ่นครับ ลงใหม่เรียบร้อย เช็คระบบ พร้อมใช้งานครับ ได้พาชม สภาพภายนอกสวยๆ ไฟครบครับ8ดวงเหมือนเดิม กันชนสแตนเลส กระจกมองข้างโครเมียม คันนี้พร้อมจบครับ เรียบร้อยเลย พร้อมใช้งาน ช่วงล่างยางใหม่10เส้น ดีสโตน ยางใหม่ครับ แอร์เย็น ระบบไฟพร้อม สโลกลาง ครับ เดี๋ยวพาชม ภายในนิดนึง ชมภายในกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในสวยๆ คอนโซลด้านบน ไม่มีตำหนิครับ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลหน้า รถพร้อมใช้งานนะครับ สภาพนี้เก็บสีอะไรใหม่เรียบร้อย หุ้มเบาะใหม่ ปกติเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ มัน เกาะฝุ่นหน่อยก็เลยทำหุ้มใหม่ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน วิทยุเทป แอร์เย็น เรียบร้อย มีแคปนะครับข้างหลังกว้าง พร้อมใช้งาน เดี๋ยวพาชมรอบนอกนิดนึง ดูภายนอกนะครับ ดูรูปทรง รุ่นนี้ถือว่าเป็นพระเอกในช่วงนี้แหละครับ ช่วงนี้งาน ค่อนข้างจะเยอะหน่อยก็ลูกค้าก็สั่งจองเยอะ เอาไว้บรรทุกดินขนหน้าบ่อ สบายครับ2เพลา เฟืองท้ายใหญ่เต็ม สูบพร้อมใช้งาน กระบะเก็บใหม่เรียบร้อย เปลี่ยนฝาข้างอะไรใหม่เรียบร้อยหมด ยางใหม่10เส้น เดี๋ยวชมด้านหลัง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ แวะมาชมได้นะครับต่อสีทองยุทธคา ศรีสะเกษครับเยื้องบิ๊กซีศรีสะเกษ200 เมตร คือรถซื้อไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ราคาเงินดาวก็ติดต่อมาคุยกันได้ มีน้อยมีมาก เดี๋ยวจะให้ดูคัสซีครับช่วงล่างเนาะ ไม่มีสนิม ไม่มีผุ ยางใหม่10 เส้น ครับช่วงล่างเกียร์สโล พร้อมลุย เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องครับ ห้ามทิศเปิดห้องเครื่องลูกค้ามึง ยกดำหัวเลย รถสวยครับ ราคานะครับเผื่อลูกค้าสนใจก็ เสียงเครื่อง นิ่งเครื่อง210แรงนะครับ JO8 ดูยกดำช่วงล่างนะ รถเพิ่งเข้าใหม่ เครื่องนิ่ง ฮีโน่เนี่ยนะพอดีถ้า สำหรับการบรรทุกเนี่ยลุยบ่อลุย โคลนเนี่ยยกให้เขาเลยครับฮีโน่ครับ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่าง คัสซี ยกหัว ยกหัวทิศ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หัวหน่อย ดูเครื่องครับ นิ่งเดินเรียบ JO8 210ไม่โบ ถ้าเทอร์โบนี่เป็น260แล้วครับ ดูเครื่อง เงากริบ เครื่องนิ่ง ไปดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา เสียงเครื่องครับ พร้อมใช้งาน ช่วงล่าง ระบบเบรกพร้อม คลัตช์ดี ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยครับ ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยต่อสีทองยุทธคารถยนต์มือสองศรีสะเกษนะครับ เอาหัวลง ทางเรามีทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ งวดเดือนงวดปี สนใจก็ติดต่อมาคุยได้เลย มีทั้ง รถ6ล้อ รถ10ล้อ รถพ่วง รถเทรลเลอร์ รถบรรทุกรถเกี่ยว บรรทุกแมคโครนะครับ 10ล้อ 12ล้อ จัดมาเลย เรา ยินดีให้บริการติดต่อมาได้ทั้งสดทั้งผ่อน สนใจก็ติดต่อ 0955195454 ครับ แล้วก็ 064 53 064 53 9995 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สนใจติดต่อได้ครับผม ขอบคุณครับ